โอเคครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่มาทางเข้ามานะครับวันนี้ก็อยู่กับ Truth นะครับก็เป็นตัวละครที่แบบหลายคนบิวหลากหลายนะต้องบอกว่าบิวหลากหลายหมายถึงว่าบิวเซตนู่นเซตนี่นะครับซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาทำเซตบล็อกให้เป็นอีกแนวทางหนึ่งแล้วกันนะครับก็ลองดูแล้วกันว่ามันมันดีหรือเปล่านะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องทำตามผมก็ได้นะ test ให้ดู <laughs> test ให้ดูว่าชอบหรือเปล่านะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญของ Truth เนี่ยถ้ามันเล่นแบบ หนึ่งหนึ่ง เนาะจริงๆเพื่อนๆต้องอัพ skill โจมตีพื้นฐานนะครับซึ่งก็มันจะฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู stat ของ Truth ทั้งหมดกันก่อนดีกว่านะครับโอเคครับผมก็อันนี้ก็ stat ประมาณนี้นะครับโจมตี สามพันสองร้อย นะครับแล้วก็ความเสียหาย critical สอง สองร้อยสี่ครับอัตราจุดอ่อนอยู่ที่ เก้าสิบสามนะครับแล้วก็บล็อกอยู่ที่ สี่สิบสอง ซึ่งอยากดันให้มันจบๆนะหมายถึงว่าดันให้มันร้อยไปเลยนะแต่เดี๋ยวหาของก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็มีลดความเสียหาย สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เข้าเป้า สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่รู้เอามาทำไมนะครับนะแต่ก็เราจะใส่แดนเวทแต่ก็เราจะใส่แดนเดทไปด้วยนะครับเพื่อที่จะเอ่อถ้าสมมติดันติดเดทขึ้นมาเราก็จะชนะ <laughs> ชนะแบบรวดเร็วนะครับโดยที่แบบไม่ต้องไปแลกหมัดกับเขานะครับนะ stat ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเบสในส่วนของเซตบล็อกนะครับแล้วอยู่กับทีมในส่วนของทีมค่ายเหมือนเดิมนะครับก็ผม ผมเล่นทีมถึกและผมไม่รุ่งนะครับแต่ว่าเล่นทีมคายเนี่ยก็รู้สึกว่ามันยังรุ่งอยู่ <laughs> มันยังรุ่งอยู่อ่ะโอเคนะเดี๋ยวผลเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับไปลุย Wisdom Top Up บริการเติมเกมถูกกว่าเติมเองเติมได้ทุกแพ็คไม่ต้องรอคิวนานร้านที่ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถทำรายการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงร้านนี้ปลอดภัยสะดวกแน่นอนครับผมสำหรับคนที่เล่น Seven Knights Rebirth นะครับตอนนี้มีแพ็คราคาถูกฉลองครึ่งปีนะครับของ เจ็ดเค เพื่อนๆก็สามารถไปเติมกันได้นะครับซึ่งราคาเหมาเนี่ยเหมาทั้งหมดนะครับเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับก็ยังไงก็ลองไปเติมกันได้นะครับ
ห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
หนีฉันไม่พ้นหรอก ไงจ๊ะเหยื่อจ๋าภารกิจสำเร็จ
แสงคุณธรรม
ยะฮู
เพื่อการฟื้นฟูโลก
ไปซะ
ซุปเปอร์ฮีโร่
ตายซะ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
หา จัดหาเรียบร้อย
ข้าจะฉีกให้เป็นชิ้น
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเราสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
ภาพบนคมดาบ ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม เลือดของฉัน
ร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
อย่า ว่าจะซ่อนตัวจากข้าได้อย่างนั้นเหรอ
ล้มเหลว
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
นะ
กำแพงมิติเวลาเอ๋ย จงเปิดออก
ดวงดาวเอ๋ย
ผนึกจะคลาย จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
แสงสว่างทั้งปวง อ้าวอ้าวไปอาละวาดเลย อย่า จัดการเรียบร้อย
แค่นี้น่ะ จิบจิบ
เพื่อการฟื้นฟูโลก
มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะ ขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว ขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู เป็นไง ของเด็ดเลยใช่ไหม
ข้าจะส่งไปยมโลก
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
เป็นไง ของเด็ดเลยใช่ไหม
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า เลือดของฉันร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
ความโกรธของข้า ไป
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
ลุยกันเลยวันนี้ต้องเก็บชัยชนะอีกหนึ่ง
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
ล้มเหลว
ว่าจะซ่อนตัวจากข้าได้อย่างนั้นเหรอ
เงียบนะ ล้มเหลว เงียบนะ
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว ขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
ตายซะ
อย่า อ้าวอ้าวไปอาละวาดเลยอย่า จัดการเรียบร้อยเพื่อคว้าชัยชนะ ด้วยใจที่รวมเป็นหนึ่ง
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
หา อย่า ลุยกันเลยวันนี้ต้องเก็บชัยชนะอีกหนึ่ง
อ่าคราวนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
อ้าวอ้าวไปอาละวาดกันเลย
มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะ ขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์
แสงสว่างทั้งปวง
ยะฮู ชึกชึกบูร่วงไปซะ
ที่นี่ หลุมศพของแก
อ้าวอ้าวไปอาละวาดกันเลย
ข้าจะส่งไปยมโลก
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
แสงคุณธรรม ดวงดาวเอ๋ย
ผนึกจะคลายยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์
ว่าจะซ่อนตัวจากข้าได้อย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู เป็นไง
จะพยายามเบา
ของเด็ดเลยใช่ไหมมือแล้วกันนะหนีฉันไม่พ้นหรอก
ล้มเหลว
ไงจ๊ะเหยื่อจ๋า
เนี่ยนะ
ภารกิจสำเร็จ
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว
ล้มเหลว
ขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
เนี่ยนะ
แสงสว่างทั้งปวง จัดการเรียบร้อย
เลือดของฉัน
ร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
อย่า เพื่อคว้าชัยชนะอย่า
ฉันบอกแล้วไงแค่นี้ไม่ขนามือสักนิด จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะ
ขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์
จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู เป็นไง
โทษช่วงอีกน่า
ของเด็ดเลยใช่ไหม
ข้า
ตลกสิ้นดี
จะลงทันความชั่วร้าย
แสงคุณธรรม หา
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย
จัดการ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ด้วยใจที่รวมเป็นหนึ่ง
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม เลือดของฉัน
ร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
น่าตลกสิ้นดี
แหวงดาบ ฟาดฟันลม
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
ที่นี่ เป็นหลุมศพของแก
โทษช่วงอีก
ความโกรธของข้า ไป
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
แสงสว่างทั้งปวง เฮ้ยเจ้าคนอ่อนแอถ้ารู้ตัวก็หลบไปได้แล้ว